วันนี้เรามาแกงกะทิเนื้อกันดีกว่า ก็ผัดพริกแกงด้วยหัวกะทิกันก่อนเลยนะคะ ผัดจนพริกสุกได้ที่ก็ใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ ปรุงรสชาติกันนิดนึง เกลือค่ะ ผงนัว ตามใจชอบเลยนะ จากนั้นก็เติมกะทิที่เหลือนะคะ จากนั้นก็ลงมะเขือลงไปเลยนะคะ แล้วก็พริกอ่อนด้วยนะ จากนั้นก็ใส่ใบยี่หร่าลงไปเลยนะคะ ยี่หร่าข้างบ้านเชฟแฟร์เอง หอมฉุยเลย เสร็จแล้วค่ะกับเมนู แกงกะทิเนื้อเนาะ เรียบร้อยแล้วค่ะ